ตัวนี้มาต่อกันที่ EP 2 นะคะ พอดีเมื่อกี้คลิปมันยาวแล้วมันตัดนะคะ ตอนนี้เรามาขอต่อที่ EP 2 นะคะ หลังจากเราใส่เขาแขวนทอมนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้คือตัวปรับ เนี่ยค่ะ ปรับ ความนี่ค่ะ ให้มันล็อก นี่ค่ะ ล็อกเข้าไปค่ะ นี่จ้ะ แล้วตัวนี้ก็คือเราสามารถปรับสูงต่ำก็คือคลายตัวนี้นะคะ มันก็จะยกสูงให้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ปรับ ตรงนี้นะคะ เพื่อให้มันแบบ นี่ค่ะ ตั้งขึ้นตั้งลง ได้ค่ะ เอาตาม action ที่เราชอบนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ แล้วเราก็มาใส่ทอมกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ทอมนะคะ ให้เราคลายน็อตตัวนี้ก่อน แล้วก็สวมเข้าไปได้เลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากใส่ทอมแล้วนะคะ นี่ค่ะ ล็อกก็ปรับระดับล็อก ค่ะ ความแข็งแรง ทีนี้ก็เหลือประกอบ floor tom นะคะ นี่ค่ะ floor tom ของเราก็ประกอบเหมือน bass drum ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ตัวนี้นะคะ ใส่หนัง floor tom นะคะ ก็จูนหน้าเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทีนี้เราก็จะมาใส่ขา floor tom นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นขาแบบนี้นะคะ จะมีมาทั้งหมดอยู่ 3 ก้านค่ะ เดี๋ยวเราจะไปใส่กันเลยค่ะ ใส่ลงไปในนี้นะคะ หมุนคลายน็อตตัวนี้ก่อน แล้วเราก็ค่อยใส่เข้าไปค่ะ นี่ค่ะ ประกอบแล้วนะคะ เราก็มาตั้ง ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาใส่ขา snare นะคะ นี่ค่ะ ขา snare นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะประกอบขา snare กันค่ะ นี่ค่ะ กางออกแล้วจะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็ ล็อกตัวนี้นะคะ นี่เลยจ้ะ แล้วก็เอาท่อนบนเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปตรงนี้ค่ะ ทีนี้ปรับสูงต่ำ แล้วก็ล็อกด้วยตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ขา snare ได้มาแล้ว แกะ snare ใส่เลยค่ะ นี่ค่ะ snare ก็จะประกอบมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ มันจะของฟีนิกซ์เขาจะพิเศษตรงที่ว่าเขาจะเป็น snare ที่จูนได้นะคะ นี่ค่ะ ทีนี้ก็อันนี้คือกระเดื่องเดี่ยวนะคะ ประกอบกระเดื่องเดี่ยวก็ง่ายๆค่ะ ถอดออกนะคะ แล้วก็คลาย ตรงนี้นะคะ เพื่อเสียบก้านกระเดื่องเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ ตึบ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  นี่ค่ะ ขา hi-hat นะคะ ไฮไลท์จะอยู่ที่ขา hi-hat นะคะ คือเคยขายให้ลูกค้าไปประกอบเองแล้วประกอบไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะ แนะนำวิธีใส่เลยค่ะ เขาจะมีหกเหลี่ยมมาให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ กางขา ออกมาให้สุดนะคะ ตัวนี้นะคะ มันจะเป็นประมาณนี้เราก็ถอดหัวล็อก hi-hat ออก แล้วก็ ใส่ถ้วยค่ะ ปรับ ใส่ลงไปในแท่งนะคะ นี่จ้ะ แล้วก็ล็อกความสูง ทีนี้ก็ใส่ถ้วยด้านบนค่ะ แล้วก็ล็อกไว้ก่อนนะคะ ทีนี้ก็นี่ค่ะ ตัวการประกอบฐาน hi-hat นะคะ ตัวเราต้องใช้หกเหลี่ยม ซึ่งเขาจะแถมมาในชุดอยู่แล้วนะคะ คลายตัวนี้ก่อนค่ะ เพื่อเสียบตรงนี้จะมีรูนะคะ ใส่เข้าไปให้ตรงรูนะคะ เป็นช่องบังคับอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ขันลงไปค่ะ เพื่อความแข็งแรงนะคะ กองชุดของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ต้องขัน ค่ะ นี่ก็นะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้ก็เป็นเก้าอี้กลองค่ะ เนี่ยค่ะ ขาเก้าอี้กลองจะมาประมาณนี้นะคะ นี่สลักนะคะ เนี่ยค่ะสูงยาวปรับตาม
ปรับความสูง นี่จะปรับอันสุดท้ายเลยอันสูงสุดเลย
นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นขาบูมนะคะ ก็แกะแล้วก็จะมาแบบ2ท่อนนะคะ แล้วก็กางขาแล้วก็เสียบออกไปนะคะ นี่ค่ะ ขาตรงนะคะ ทีนี้ในเซตของเขานะคะ ก็จะแถมใบมานะคะ แกะออกมาแล้วก็จะมีแคท10แคทใบหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็น hi-hat ค่ะ แคทแล้วก็คลายตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จะแกะถุงออกก็ได้นะคะ แต่ตัวนี้เดี๋ยว เราจะ โชว์หน้าร้านอีกทีหนึ่งเราก็จะเครื่องทองเหลืองเราก็เลยยังไม่ได้แกะถุงออกนะคะก็ใส่ไปตรงนี้ แล้วก็หมุน ตัวนี้ hi-hat นะคะ ไฮไลท์ hi-hat นะคะ ให้เราปลดหัว hi-hat ออกก่อนค่ะ แล้วก็เอาฝานี้ใส่ นี่ค่ะ แล้วก็อีกตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้เราคลายตัวนี้ออกก่อนค่ะ แล้วก็นี่เอาออกครึ่งนึงค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปบนตัวนี้นะคะ เราใส่แล้วก็จะโผล่มาด้านนี้นะคะ นี่ค่ะ หัวนะคะ ตัวนี้ก็เนี่ยค่ะ เราก็หมุน ใส่เข้าไปนะคะ ทีนี้ก็มาใส่กับตัว hi-hat ของเราเลยค่ะ เห็นกันไหมคะ นี่ค่ะ แล้วก็ล็อกเลยค่ะ test นี่ค่ะ เราก็เอาคลายนิดนึงขึ้นมานิดนึงนะคะ เพื่อเวลาเหยียบ สักครู่นะคะ เดี๋ยวต้องปรับ action นิดนึงค่ะ